ไปดูพิธีลงนามถวายพระพรชัยมงคลกันบ้างค่ะ พิธีลงนามถวายพระพรชัยมงคลสมเด็จพระนางเจ้าสุทิดาพัชรสุธาพิมลลักษณ์พระบรมราชินี เนื่องในโอกาสวันเฉลิมพระชนมพรรษา สมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินี 46 พรรษา 3 มิถุนายน 2567 ค่ะ พันเอกวรวุฒิสำราญ ผู้บังคับการกรมทหารราบที่ 8 เป็นประธานในพิธีลงนามถวายพระพรชัยมงคล สมเด็จพระนางเจ้าสุทิดาพัชรสุธาพิมลลักษณ์พระบรมราชินี เนื่องในโอกาสวันเฉลิมพระชนมพรรษา สมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินี โดยมีรองผู้บังคับการกรมทหารราบที่ 8 พร้อมด้วยผู้บังคับกองพันทหารราบที่ 3 ผู้บังคับกองพันทหารปืนใหญ่ที่ 8 กำลังพลนายทหารสัญญาบัตรนายทหารชั้นประทวน ทหารกองประจำการ ทหารใหม่ และคณะแม่บ้านของหน่วยค่ะ ที่มาร่วมในพิธีนะคะ เพื่อแสดงออกถึงความจงรักภักดี น้อมรำลึกถึงพระมหากรุณาธิคุณอันหาที่สุดมิได้ โดยจัดที่อาคารอเนกประสงค์กองพันทหารราบที่ 3 กรมทหารราบที่ 8 ค่ายศรีหราชเดโชชัย อำเภอเมืองจังหวัดขอนแก่นค่ะ
ในโอกาสวันเฉลิมพระชนมพรรษาสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินี ประชาชนทุกหมู่เหล่าต่างพากันร่วมใจจัดกิจกรรม เพื่อเฉลิมพระเกียรติแด่พระองค์ท่าน กองทัพบกนะครับ โดยกรมทหารราบที่ 8 ในฐานะหน่วยงานความมั่นคงที่มีภารกิจสำคัญสูงสุด คือการพิทักษ์และเทิดทูนสถาบันพระมหากษัตริย์ จึงพร้อมกันจัดกิจกรรมเฉลิมพระเกียรติ และกิจกรรมเพื่อถวายเป็นพระราชกุศล ตลอดเวลาหลายปีที่ผ่านมา สมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีทรงเจริญรอยตามเบื้องพระยุคลบาท ทรงแบ่งเบาพระราชภาระ พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ที่สร้างประโยชน์สุขแก่ประชาชนและประเทศชาติ ไม่ว่าจะเป็นโครงการอันเนื่องมาจากพระราชดำริ และโครงการพระราชดำริต่างๆ อีกทั้งทรงเป็นแบบอย่างแก่ทหารในด้านความเข้มแข็ง มีระเบียบวินัยและสง่างามครับ